เดี๋ยวกูถามหน่อยนะ มึงบอกว่าประเทศกูเนี่ย เป็นหนี้ประเทศมึง 53 ล้านดอลลาร์ กูอยากจะถามมึงหน่อยนะว่า ไอ้ตอนที่เขากู้เนี่ย
ล่าสุดไอ้บอยเขมรเดือด โดนชาวเน็ตไทย หรือว่าทัวร์ไทยนี่แหละไปทวงหนี้อยู่ใน TikTok ไอ้บอยนี่เดือดเลยนะ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้องทางเมืองไทย ตอนนี้เวลาจักโมงแล้วครับพี่น้อง ทักทายเข้ามานำเด้อครับทางเมืองไทย บ้านผมตอนนี้ 4 ทุ่ม 40 นาทีครับพี่น้องครับ ทักทายสุคนล่าสุดนะครับ มาดูไอ้บอยเขมร ขับรถไปบ่นไปนะครับ เกิดอาการ เก็บอาการไม่อยู่นะฮะ เจอชาวเน็ตไทยนี่ไปทวงหนี้ เพราะว่าเขมรนี่กู้เงินไทยเยอะมากเลยนะครับ รัฐบาลเขมรเนี่ย กู้เงินไทยไม่รู้ว่าใช้หนี้แบบไหน ผ่อนจ่ายยังไง ข้อตกลงยังไง แต่ไอ้บอยก็พูดในเชิงที่แบบว่ายังตอนแรกก็เหมือนจะไม่ยอมรับ พอชาวเน็ตไทยเนี่ยเขาเอาหลักฐานมาให้ดู กู้เงินไทยจริงๆ ไอ้บอยก็บอกว่าบ่ายเบี่ยง เอาบ่ายเบี่ยง เดี๋ยวเราไปฟังไอ้บอยก่อนนะ
เดี๋ยวกูถามหน่อยนะ มึงบอกว่าประเทศกูเนี่ย เป็นหนี้ประเทศมึง 53 ล้านดอลลาร์ กูอยากจะถามมึงหน่อยนะว่า ไอ้ตอนที่เขากู้เนี่ย เขาไปกู้กับพวกมึงไหม เห็นพวกมึงนี่ออกมาทวงกันจังเนี่ย ฮะ เห็นออกมาทวงหนี้กันจังเนี่ย บอกว่าหาเงินใช้หนี้นู่นนี่นั่นนะ เวลาเขาไปกู้เนี่ย เขาไปกู้กับพวกมึงไหม ไอ้สัตว์ มาตอบกูหน่อยพวกมึง ฮะ เขากู้กับรัฐบาลของมึงไม่ใช่เหรอ ถ้ากู้กับรัฐบาลของมึง มึงไปดูสัญญาว่า เงินกู้นั้นน่ะ เขาใช้คืนยังไง ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ เงื่อนไขในการใช้คืนนี่ใช้ยังไง มึงอยากได้มึงให้รัฐบาลของมึงอะมาทวงเอา ไอ้สัตว์ โอ้โห มึงทำเหมือนแบบเด็กเล่นขายของอะ เงินกู้
พูดวนไปวนมา สรุปก็คือเป็นหนี้อยู่ดีแหละบอย สรุปมึงยอมรับใช่ไหมว่ามึง รัฐบาลเขมร ประเทศเขมรนี่เป็นหนี้ไทย กู้เงินไทย สรุปนี่มึงยอมรับใช่ไหม มึงไม่ต้องไปพูดวกวนวกวน โอ้โห ต้องไปทวงสัญญายังไง ตกลงกันยังไง สรุปคนไทยที่เขาถามเนี่ย คือมึงเป็นหนี้ใช่ไหม แล้วบอกว่าเข้าใจภาษาไทยนะ สรุปมึงก็ต้องยอมรับว่าเป็นหนี้โอเค บ้านผมนี่เป็นหนี้ประเทศไทย เขมรกู้เงินประเทศไทยมึงก็ยอมรับแบบลูกผู้ชายมึงไม่ต้องไปพูดวกวนวกวนนะครับ ทีนี้คือหลังจากที่ชาวเน็ตไทยเนี่ยเอาง่ายๆคือ ไปก่อกวนไอ้บอยนี่แหละ ไอ้บอยเนี่ยมันก็เลยขับรถแล้วเสียอารมณ์ไปด้วย บ่นไปด้วยนะเหมือนโมโหอ่ะเอาง่ายๆอาการมันออกนะ ตอนแรก <coughs> กูก็นึกว่ามีแต่สปป.ลาวกู้เงินไทยนะ กู้เงินไปสร้างถนนไปไปมามาเขมรที่บอกว่าเจริญจะแซงหน้าประเทศไทยเนี่ย สรุปว่าเขมรก็ยังเป็นหนี้ไทยในการกู้ยืมเงินประเทศไทยเพื่อเอาไปพัฒนาประเทศตัวเอง โอ้โห ความจริงมันก็คือความจริง ฝากถึงชาวเขมรด้วยนะไอ้พวกบรรดาเขมรที่ปากดีๆดีๆ ไม่มีประเทศไทยก็อยู่ได้ปิดด่านไป500 ปี200 ปีไปเลย แต่เรื่องหนี้สินนี่คือยกเลิกไม่ได้นะ กู้เงินต่างประเทศเนี่ยคือมันต้องมีข้อตกลงกันนะ เขมรจะหนีหนี้ก็ไม่ได้นะไอ้บอย ประเทศไทยเนี่ยนะครับ ประเทศพม่าผมดูนะผมดูในข้อมูล เมียนมาก็กู้เงินไทย ไปพัฒนาประเทศ ลาวก็กู้เงินไทยไปพัฒนาประเทศ ส่วนหนึ่ง เขมรก็กู้เงินไทย ตกลงนี้ประเทศไทยนะครับทั้งรับแรงงานเขมรรับแรงงานพม่ารับแรงงานลาว ให้เงินกู้ด้วยนะครับ แล้วมีแต่ประเทศเขมรนี่แหละประเทศเดียวนะครับที่เนรคุณประเทศไทย ปากดีกว่าประเทศอื่นๆในประเทศเพื่อนบ้านนะ เก่งทุกเรื่อง รู้ทุกเรื่องฉลาดกว่าเพื่อน อวดนะไอ้บอยนี่เมื่อบางคลิปอวดนะเห็นไหมที่ผมลงไป ในเพจนะนี่เพจผมนะครับทุกคน ฝากติดตามเพจผมด้วยนะ ที่เพจผมลงนะที่ไอ้บอยมันบอกว่า อีกไม่กี่ปีเนี่ยเขมรจะแซงไทย มันพูดใน TikTok เขมร <coughs> จะแซงประเทศไทยมึงจะแซงไปไหน มึงจะแซงไปไหน มันบอกว่าประเทศไทยเนี่ย พัฒนาประเทศมาเป็นร้อยๆปียังได้แค่นี้ เขมรพัฒนาประเทศแค่30 ปียังได้ขนาดนี้ ถ้าคิดดูนะถ้าเขมรพัฒนาไปอีกสักประมาณ 40-50 ปีเนี่ย ในอนาคตเนี่ยไทยจะต้องมาดูงานที่เขมร ตกลงว่าเขาจะไปดูงานหรือเขาจะไปดูพวกขอทาน กูถามไอ้บอยหน่อยนะครับ ไอ้บอยเมื่อนี้มันชอบนะเวลากลุ่มคนไทยไลฟ์สดทาง TikTok นะไอ้บอยมันชอบขึ้น ชอบขึ้นแล้วก็ไปให้เขาตั้งคำถาม แล้วก็ทำหน้าโง่ๆ ตอบคำถามไม่ได้ แต่เสือกอยากขึ้นไปนะ พูดวกวนวกวน คือเขาให้มึงขึ้นน่ะ เพราะว่าเขาเปิดเขาอยากเห็นความโง่มึงไอ้บอย เวลามึงขึ้นไปติ๊กต็อกมันตลกมากเลยนะ กูเห็นมึงขึ้นไปติ๊กต็อก เขาถามว่าตกลงว่าเขมรเนี่ยกับไทยเนี่ยใครมาก่อนกัน มึงก็เถียงหัวชนฝานะไง มาก่อนสยามมาก่อนแน่ๆ เขาบอกว่าขอมมาก่อนเขมร มึงก็ไม่ยอมรับว่าเขมรคือขอม มึงก็ไม่ยอมรับ มึงบอกว่าเขมรก็คือขอม ขอมก็คือเขมรคนเดียวกัน นี่เห็นไหม มันเรียนคนละตำรากันไง ประเทศไทยขอมอีกส่วนหนึ่ง เขมรอีกส่วนหนึ่ง ที่ประเทศลาวเรียนเขมรอีกส่วนหนึ่ง ขอมอีกส่วนหนึ่ง แต่มึงไม่ยอมรับ มึงบอกว่าเขมรกับขอมอันเดียวกัน ขอมคือเป็นการอุปโลกน์ขึ้นมาโดยชาวสยามต้องการได้วัฒนธรรมจากประเทศมึง ก๊อปปี้จากประเทศมึง ไปขโมยเอาของมึง มึงบอก เห็นไหม เถียงกัน เถียงไปเถียงมา เขาก็ตีนเขี่ยมึงลงจากห้องติ๊กต็อกไง เพราะว่ามึงคุยไม่รู้เรื่อง เขาเอามึงขึ้นมาเหมือนเขาเอามึงขึ้นมาเชือด มึงเข้าใจไหม มึงก็ไม่รู้ เสือกขึ้นไปกับเขา สาระแนขึ้นไป เขาเห็นแต่หน้าเขมรมึงโผล่ในติ๊กต็อก เขาก็รู้ เขาเตรียมคำถามไว้ถามมึงแล้ว แต่เวลาที่มึงนั่งพูดคนเดียวมึงเก่งมากเลยนะ โอ้ รู้ทุกเรื่อง แต่เวลามึงขึ้นไปมึงเอ๋อ เพราะมึงไม่รู้ไงไอ้บอย นะ คราวหน้าเวลาขึ้นติ๊กต็อกต้องทำการบ้านเยอะๆ เขาเปิดให้ขึ้นแล้ว เขาอุตส่าห์ให้เป็นตัวแทนไอ้ฮุนเซนแล้ว นี่แหละครับพี่น้องครับ ฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำครับพี่น้องครับ สบายดี สวัสดีครับ